นำไปช่วยเหลือผู้สูงอายุในสังคมนะครับผมเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยจังหวัดน่านของเราแล้วก็ในทั่วโลกของเรานะครับผมได้มีจำนวนประชากรผู้สูงอายุนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับผมซึ่งจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับผมซึ่งจำนวนผู้สูงอายุนั้นมีจำนวนประชากรมากถึงร้อยละ ยี่สิบสอง ของจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ผู้สูงอายุนั้นนะครับผมก็จะมีความเสื่อมของกระดูกและก็กล้ามเนื้อนะครับผมซึ่งจะทำให้การทรงตัวเนี่ยแย่ลงนะครับผมแล้วก็จะมีปัญหาของสายตาที่ฝ้าฟางนะครับผมซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อการหกล้มได้นะครับผมซึ่งการหกล้มในผู้สูงอายุแต่ละคนนะครับผมจะมีค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดที่สูงนะครับผมทางทีมของเรานั้นจึงได้นำผลิตภัณฑ์ไม้เท้าอัจฉริยะนะครับผมพัฒนานวัตกรรมต่อมาจากไม้ไผ่ซึ่งเป็นวัสดุจากในท้องถิ่นจังหวัดน่านนะครับผมเพื่อที่จะนำมาช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับผมเพื่อป้องกันและลดการหกล้ม แล้วก็ลดภาระการช่วยภาระการดูแลของบุตรหลาน แล้วก็เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุครับผม และตรงนี้นะผมก็จะเป็นหลักการทำงานของไม้เท้าอัจฉริยะของเรานะครับผมคือเราจะกดเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเสียงติ๊ดเพื่อบ่งบอกการทำงานนะครับผมตรงนี้เวลาที่มีสิ่งกีดขวางมาเจอที่หน้าจอของเซ็นเซอร์นะครับผมก็จะมีเสียงติ๊ดมาเพื่อให้เราหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ครับผมแล้วก็วิธีอันนี้นะผมคือเราจะเขียนโค้ดโปรแกรม Arduino นะผมลงไปในบอร์ด Arduino Nano ในกล่องสมอง เอ ไอ นะผมเพื่อที่จะไปควบคุมเซ็นเซอร์ buzzer เวลาที่เซ็นเซอร์เลเซอร์ของเราเนี่ยครับเวลาตรวจจับสิ่งกีดขวางนะครับผมก็จะมีเสียงตี๊ดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุนะครับผมหลบหลีกสิ่งกีดขวางซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้นะผมเราได้เขียนโค้ดโปรแกรมตั้งไว้ที่ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมแต่ว่าเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยสามารถตรวจจับได้สูงสุดถึง สี่ เมตร แต่ถ้าว่าทางทีมของเรานั้นได้เขียนควบคุมไว้ที่ ห้าสิบเซนติเมตรเพราะว่าถ้าเราเขียนเพิ่มมากกว่านี้เนี่ยคือมันจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขาสับสนในระยะทางของสิ่งกีดขวางนะครับผมซึ่งในระยะนี้เราได้ทดสอบแล้วว่าเป็นระยะที่ เหมาะสมที่สุดในการหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับผม และตรงนี้นะผมก็จะเป็นแหล่งพลังงานของไม้เท้าอัจฉริยะของเรานะผมซึ่งเราใช้แบตเตอรี่ขนาดลิเธียมไอออนขนาด เก้า โวลต์นะครับผมซึ่งสามารถ recharge ได้ตรงรูนี้โดยใช้สายชาร์จ Type C ครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนนะครับผมจะมีไฟอยู่ สาม ระดับนะครับผมเป็นไฟฉายส่องสว่าง แล้วก็จะเป็นไฟกระพริบบ่งบอกตำแหน่งนะครับผมแล้วก็อีกสัญญาณหนึ่งจะเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมเราก็ได้พัฒนาต่อยอดจากไม้เท้าอัจฉริยะจากไม้ไผ่นะครับผมเป็นไม้เท้าอัจฉริยะจากอลูมิเนียมนะครับผมเพื่อเพิ่มความคล่องตัวให้กับผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิงที่เขามีแรงน้อยนะครับผมแล้วก็สามารถปรับระดับความสูงได้นะครับผมตัวนี้ก็จะมี ความคล่องตัวในการใช้งานมากกว่า แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่านะครับผม
และเราก็ได้นำไม้เท้าอัจฉริยะไปให้ผู้สูงอายุ ยี่สิบ คน เพื่อให้ทดลองใช้เพื่อเก็บข้อรวบรวมข้อมูลนะคะ พบว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความ พึงพอใจต่อการใช้ไม้เท้าอัจฉริยะในระดับมาก และ ผู้สูงอายุมีความมั่นใจในการทรงตัว มั่นใจในการเดินมากขึ้น และลดการพึ่งพา บุตรหลานน้อยลงค่ะ
ค่ะขอเพิ่มเติมนะคะก็คือว่า ทางทีมของเราเนี่ยเอาไปใช้กับผู้สูงอายุที่ตำบลร้องแงอำเภอปัวนะคะแล้วก็มีการทำวิจัยเกี่ยวกับการใช้ว่ามีมีข้อดีข้อเสียอย่างไรปรากฏว่า ผลการทดลองเนี่ยผู้สูงอายุชอบมากเลยค่ะแล้วเราก็เลยนำเอาผลการทดลองนี้ไปนำเสนอกับผู้อำนวยการแล้วก็ ทีมสหเวชโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวค่ะปรากฏว่าเราได้รับทุนมาอีก สองหมื่น บาทนะคะเพื่อที่จะผลิตไม้เท้าเนี้ยให้กับผู้สูงอายุค่ะซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังผลิตโดยบ้านชุมชนบ้านเจดีนะคะซึ่งก็จะมีทั้งอลูมิเนียมแล้วก็ไม้ไผ่นะคะและจากผลงานของนักเรียนตรงนี้ค่ะเราสามารถเอาผลงานนักเรียนไปนำเสนอในการแข่งขันในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ปรากฏว่านักเรียนก็ได้นวัตกรรมชนะเลิศระดับมชั้นมปลายแล้วคุณครูก็ได้นำผลงานไปร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวไปนำเสนอผลงานการประชุมวิชาการดีเด่นนะคะได้รับรางวัลดีเด่นที่ ของกระทรวงสาธารณสุขที่มหาวิทยาลัยวงศ์วัชรกุลที่นครราชสีมาที่ผ่านมานะคะซึ่งจะเห็นว่าผลงานของเราไม่ได้หยุดนะคะเรามีการพัฒนาต่อนะคะซึ่งพัฒนาต่อตัวนี้แล้วเราก็นำผลงานที่ได้เนี่ยเด็กๆก็นำเอาไปยื่นในการเรียนใน ต่อใน ระดับอุดมศึกษานะคะและคุณครูก็ได้นำผลงานนี้ไปนำเสนอในการรับรางวัลต่างๆค่ะค่ะ
ครับทั้งหมดนี้ผมก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีจากทางกฟผแล้วก็โครงการกล้าดีนะครับผมที่ได้ส่งเสริมให้ทีมของพวกผมเนี่ยได้มีทักษะได้มีความรู้แล้วก็ได้สร้างคิดค้นนวัตกรรมเพื่อที่จะไปช่วยเหลือสังคมและผู้สูงอายุนะครับผมแล้วก็ผมจะขอเพิ่มเติมนะครับผมคือตัวไม้เท้าอัจฉริยะของเราเนี่ยตอนนี้มันเป็นเซ็นเซอร์แบบเลเซอร์ใช่ไหมครับผมตอนนี้มันยังตรวจจับได้แบบไม่สมบูรณ์ แล้วผมมี plan ว่าผมจะเปลี่ยนจากตัวบอร์ด Arduino นะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวโปรแกรม Sila Core ครับผมคือสามารถตรวจจับดูได้เลยว่าตรงนี้เป็นพื้นต่างระดับเป็นบันไดเป็นกระถาง คือจะสามารถเพิ่มระดับความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุได้ครับผมแล้วก็ตัวด้านบนของไม้เท้าอัจฉริยะของเรานะผมคือเราจะเพิ่มกล้อง Camera Map Webcam นะครับผมคืออ่าลูกหลานเนี่ยจะสามารถสื่อสารและสามารถดูได้ว่าอ่าผู้สูงอายุที่อยู่ในการดูแลของเราเนี่ย ไปที่ไหนบ้างทำอะไรอยู่เนี่ยผมเพื่ออ่าสื่อสารกันได้แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยอย่างนี้ครับผม ครับผมแล้วก็หลังจากนี้นะผมเราจะไม่ได้ผลิตไม้เท้าตัวอลูมิเนียมเป็นแบบนี้นะผมคือตัวนี้เราอ่าเป็นตัวทดลองนะผมคือเราใช้ตัวไม้เท้าอลูมิเนียมสำเร็จนะครับผมแต่ว่าหลังจากตัวนี้ไปคือเราจะใช้เป็นตัวอลูมิเนียมที่เราสั่งตัดเองนะครับผมคือจะสามารถเข้ากับรูปของตัวของบอร์ด แล้วก็ตัวของเซ็นเซอร์ตรวจจับของเราได้ครับผมเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความแข็งแรงแล้วก็ความสะดวกในการใช้งานด้วยครับผม และทางนี้ผมก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมที่ได้มอบโอกาสดีๆ ให้ทางทีมของพวกเรานั้นได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อช่วยเหลือสังคม แล้วก็ช่วยสร้างเสริมความรู้ให้กับพวกผมได้ไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณครูแล้วก็น้องๆด้วย น่าสนใจ
ขอ ขอเพิ่มเติมนิดนึง
เชิญฮะ
ถ้าเกิดว่ามีท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวไปลองที่เต็นท์ของโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านที่เต็นท์นู้นได้เลยนะคะไปดูถามว่าสามารถลองใช้ดูได้เลยค่ะ
ครับ อ่า ครับ ไผ่จากไม้ไผ่เล็ก ๆ ที่เด็ก ๆ เคยทำกันมาเนาะสามารถที่จะใช้วัสดุใหม่ๆแล้วก็สามารถที่จะสร้างความทนทาน แล้วก็ใช้งานได้อย่างยั่งยืนด้วยขอบคุณนะครับ ไปต่อที่ศรีสวัสดิ์ก็ได้ไปเที่ยวที่โรงเรียนก็ได้นะคุณครู
ได้ค่ะได้ได้ได้ยินดีต้อนรับค่ะ
เด็กๆยังคงทำต่อเนื่องเนาะแล้วก็เป็นโครงงานที่มหาวิทยาลัยสนใจ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมด้วย ขอบคุณนะครับให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ไปแอวที่บูธของน้องๆได้นะครับ ที่ศรีสวัสดิ์วิทยาคารขอบคุณครับเดี๋ยวส่งไมค์ต่อให้ทีมต่อไปได้